สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของคนโสดกัน มาในเดือนสิงหาค่ะ 1 ถึง 31 สิงหา เรามาดูว่าคนโสดชีวิตรักการงานการเงินและก็ชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร นะจ๊ะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมสถานะไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรรักซ้อนจะเป็นอย่างไร มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูกันซิว่าชีวิตคุณจะเป็นเช่นไร The World ค่ะ ชีวิตมีขึ้นมีลงมีสุขมีทุกข์ปิดประตูบางอย่าง มันอาจจะถูกปิดไป บางอย่างจะเกิดขึ้นใหม่ นะจ๊ะ หรือความทุกข์โศกจะผ่านพ้นไปก็ได้ บางทีมันมีเส้นทางให้คุณเลือกค่ะ Four of Pentacles The Emperor The Hermit เงียบๆเหงาๆหงอยๆหน่อยนะช่วงนี้ งานยังดีค่ะ งานยังมีความมั่นคง <coughs> อ่ะ โอเคการงานดี งานเยอะงานหนักงานเหนื่อย งานฟรี <laughs> โอฟรีโอฟรีลักษณะแบบนั้นโอฟรีอ่ะไพ่ใบแรกของคุณเป็น The World ค่ะ มองถึงสถานการณ์ของ The World คืออะไร อาจจะมองถึงคนที่มีชีวิตที่บางวันก็สุขบางวันก็ทุกข์แต่มันอยู่ที่ตัวคุณคิดนั่นแหละค่ะ มันอยู่ที่ตัวเราคิด มันอยู่ที่ตัวเราจะทำThe World อาจจะหมายถึงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตถ้าอะไรที่ไม่ดีค่ะ อะไรในชีวิตมันถึงเวลาแล้วไหมที่คุณจะ ปล่อยวางในเรื่องราวต่างๆ ปล่อยวาง ในสิ่งต่างๆคุณอาจจะได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาอบอุ้มค้ำชูก็ได้ หรือให้ความช่วยเหลือก็ได้นะคะ มีคนมา support นะ มีคนมาเป็นแรงหนุนหรือมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหลักอย่างเป็นทางการด้วยนะน้ำนะ <laughs> ผู้อุปถัมภ์หลักอย่างเป็นทางการนะคะ บางคนกำลังเข้าสู่ถึงการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ บางคนอาจจะ เจอหรือได้พบกับคนที่มีวาสนาต่อกัน จะได้การเกื้อกูลกันในระยะยาวๆ ได้แล้วหรือกำลังได้หรือเป็นอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำนะคะ การเงินน่ะมีความสำเร็จดีนะคะ แต่อย่างที่บอก อาจจะมีโชคลาภบ้าง หรือถ้าคนรอเงินการเบิกจ่ายรอคอยเงิน ก็จะมีเงินเข้ามานั่นแหละ หรือบางคนอาจจะมองถึงการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ หรือการแต่งตัวแต่งบ้าน บ้านช่องห้องหอ หรือ built in ก็ได้นะคะ วงจรของการเงินเนี่ยก็คล้ายๆเดิมแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะดีขึ้น บางคนอาจจะมีทิศทาง หรือการเปลี่ยนแปลงที่ดี นะคะ อาจจะมีเงินเข้ามาเป็นเงินพิเศษ จริงๆคุณเป็นคนมีทรัพย์สินอยู่แล้วนะ การเงินไม่ต้องเป็นห่วง คุณเป็นคนมีทรัพย์สินอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกบางคนมีบ้านมีที่เป็นร้อยไร่เลยด้วยซ้ำแต่ไม่มีเงินหรือเงินมีแต่มีแบบไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ไม่ลำบากไม่ลำบากนะคะ การงานเนี่ยยังคงทำงานซ้ำๆเดิมๆวนๆหรือว่าการทำงานเนี่ยคุณเป็นคนชอบหวงงานไหมคะอาจจะเป็นการหวงงานกลัวคนที่รับมอบหมายคือคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอ่ะ กลัวว่าคนจะเอางานไปทำที่รับมอบหมายแล้วก็เขาทำไม่ดีเท่าที่คุณทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ คือไม่กล้าปล่อยงานให้กับใครอ่ะกลัวเขารับผิดชอบไปแล้วมาเทให้เราทีหลังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะต้องเหนื่อยคนเดียวรับไว้คนเดียวทำเองคนเดียวหรือบางทีคุณก็ชอบเป็นคนชอบทำอะไรคนเดียวนะ ชีวิตคือแบบชอบทำอะไรคนเดียวเหนื่อยคนเดียวเดินคนเดียว คุณมีมุมของคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันเป็น introvert อยู่เหมือนกันช่วงนี้ก็จะอยู่ในอาการของมีความ introvert อยู่บ้าง นะ จะดูปลีกวิเวกจะเงียบๆเหงาๆสักหน่อยคุณไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในเพื่อนฝูงหรือว่าไม่อยากจะสังคมกับใครอยากอยู่เงียบๆเพื่อคิดเพื่อไตร่ตรองเพื่อค้นหาตัวเองหรือคุณชอบอยู่แบบนี้ มันอาจจะเป็นตัวคุณเองที่คุณชอบแบบนี้ก็ได้นะบางทีเราก็อาจจะอยู่ ใน ความรู้สึกที่มัน ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านอยากอยู่กับตัวเองไม่อยากสังคมกับใครนะคะเรื่องสำคัญอาจจะมองถึงการค้นหาตัวเองก็ได้บางทีก็ค้นหาตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองต้องการอะไร บางคนอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องเว้นระยะห่างค่ะบางคนอาจจะแอบรักใครก็ตามเป็น รักที่บอกใครไม่ได้ก็เลยเว้นระยะห่างจากคนอื่นหรือจากสถานการณ์บางสถานการณ์เพื่อให้คุณเหมือนจะทำให้คุณสงบจิตสงบใจได้เพื่อหาทางออกอะไรประมาณนี้ไม่ได้หมายการอยู่คนเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเศร้าหรอกนะ เพียงแต่ต้องการพักผ่อนเพียงแต่ต้องการเวลาเพียงแต่ต้องการคิดก็ได้นะคะ สัญญาณเตือนของคุณในช่วงนี้บอกเลยนะว่า สัญญาณของคุณน่ะช่วงนี้เซนส์ของคุณแม่นมาก ถ้าคุณรู้สึกว่า รู้สึกถึงอะไรต้องแยกให้ออกระหว่างเซนส์กับ ความคิดแล้วกันถ้าคุณแยกออกแล้วคุณจะรู้ว่าเราคิดอะไรเนี่ยเราสังหรณ์อะไรไว้แล้วไม่พลาดไม่พลาดจริงๆเชื่อในเซนส์ตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองแล้วกันนะคะคุณมีโอกาสได้คำตอบจากสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือกำลังจะแบบหาคำตอบจากสิ่งรอบๆข้างก็ได้เช่นคุณต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณอาจจะมีเสียงในใจของคุณอาจจะการถอยหลังออกมาจากสิ่งต่างๆมันทำให้คุณได้ขบคิดมันทำให้คุณได้หาทางออกหรือมันทำให้คุณนะได้รู้ รู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราเผชิญอยู่ก็ได้นะคะ งานน่ะมีเยอะเลยนะช่วงนี้บางคนอาจจะได้รับงานใหม่ๆค่ะ บางคนอาจจะมีงานงอกเข้ามาแต่เป็นงานฟรีโอฟรีไหมคืออาจจะมีภาระหน้าที่แต่มันก็มองไปถึง การที่เรามีภาระหน้าที่ใหม่อาจจะทำให้เราโชว์ผลงานถ้าเราไม่คิดเยอะนะ ถ้าเราไม่ออกอาการคิดเยอะคิดมาก เราก็มีโอกาสแสดงความสามารถให้บุคคลภายนอกได้เห็นว่าเราเก่งแค่ไหน มันก็เป็นการต่อยอดในการทำงานของคุณได้เหมือนกัน นะจ๊ะ ไม่ต้องกังวลใจอะไรมากค่ะ เหงาหน่อยมันอาจจะดูมันก็ไม่ใช่ว่าจะเหงามากหรอกนะแต่มันดูเงียบเหงาสักหน่อยนะธุรกิจการงานในช่วงนี้ถ้าหมายถึงคุณเองเนี่ยค่ะอาจจะแบบอยู่ๆฉับมันมีโอกาสที่จะเข้ามาแบบฉับพลันทันด่วนเลยก็ได้นะคะ ต้องตัดสินใจถ้ามีอะไรหยิบยื่นข้อเสนอเข้ามาหรือมีอะไรที่มาบอกกับคุณเนี้ยก็ต้องรีบเลยโปรเจกต์ด่วนหรือว่าดีลงานต่างๆที่มารอคุณอยู่นะคะ การทำงานของคุณต้องกระชับรวดเร็วนะคะหรืออาจจะมองถึงการที่ช่วงนี้ประชุมเยอะป่ะมีแต่วงประชุมวงเสวนา งานจะขยับขยายนะข่าวดีข่าวดีหรือมีโอกาสมากๆเลยแต่ต้องไวต้องตัดสินใจเร็วเขาเสนองานมาปั๊บปั๊บรีบรับไว้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่างานจะออกอาการของการเติบโตในเรื่องของทิศทางในการทำงานนะคะ บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์การขนส่งการโฆษณาหรือการติดต่อได้รับงานที่ติดต่อมาจากไกลๆหรืองานที่แบบคนอื่นแนะนำมาก็ได้อย่าช้าละกันโอกาสดีๆมันเข้ามาแล้วนะจ๊ะในเดือนนี้ถ้าคอยจังหวะอยู่นี้ถ้าคุณคอยจังหวะอยู่นะช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีในการที่คุณจะ ไปในทิศทางของการทำงานที่ดีได้นะคะไพ่ของความมั่นคงงานมันมีความมั่นคงแต่เรื่องของความไม่สบายใจคุณอาจจะเจอเรื่องของความไม่ค่อยสบายใจเลยในเรื่องของการที่คุณคิดวนเวียนซ้ำๆกับคนหรือเดิมมูลอาจจะมองถึงสิ่งทิศทางของ ชีวิตก็ได้ บางทีคุณอาจจะเกิดความระแวดระวังหรือบางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ ของคนที่มาเข้ามาทำให้คุณต้องรู้สึกเครียดอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมข้างๆเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องทำให้คุณเกิดความกังวลใจเกิดความเครียดเกิดความรู้สึกไม่ดี นะแล้วมันมีความกังวลใจหลายๆหลายๆอย่างอ่ะมากันที่คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมมีสิคนโสดจะมีคนเข้ามาอย่างที่บอกอาจจะได้คนที่สอดคล้องต้องกันคุณบางคนอาจจะดีลงานคนที่คุณรักอาจจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเป็นความรักในความสัมพันธ์ลับๆก็ได้คนโสดก็มีความรักนะจ๊ะมีความรักกับใครบางคนแล้วก็อาจจะอยู่ในสภาพของความไม่สบายใจความเครียดเรารักเขาเขาไม่รักเราเรารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้เราจะเอาชนะความรู้สึกของเราได้ไหมแต่ว่าเราต้องดีลงานกันอยู่นะเขาเอาแต่ใจเหลือเกินอะไรทำนองนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ความรักของคนโสดเนี่ยนะมันเป็นคนโสดนั่นแหละแต่ยังแบบมีแอบรักแอบชอบหรือ แอบมีความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นไม่บอกใครมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเป็นเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ได้ นะคะมันเกิดปัญหา ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างชอบเอาชนะกันหรือต่างคนต่างเอาแต่ใจคนโสดจะมีคนเข้ามาค่ะลองดูดีๆว่าคุณควรจะดีลกับคนที่คุณอยู่ไหมคนที่คุณอยู่เนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นความรักที่มันจะไปต่อได้ไหมอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าคุณไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของมันมองไม่เห็นอนาคตอยู่แล้วอ่ะรัก สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหมยังคงเศร้ายังคงเสียใจยังคงมีความทุกข์สถานะไม่ชัดเจนมันมองถึงความรักที่ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับและความรักที่ทำให้ผิดหวังเสียใจหรือก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ก็จริงเริ่มต้นใหม่กันอยู่ทุกครั้งมันยังคงเป็นความสุขคุณโอเคกับสถานะ เพราะไม่โอเคก็โอเคอ่ะคือยังไง คือเหมือนกับว่า คือเราทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้อ่ะ เหมือนกับเราก็ต้องการความสัมพันธ์นี้นะในเมื่อเราก็รู้แหละว่า เรารู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ไม่สามารถพัฒนาได้ มันเหมือน มันเหมือนความรักของคุณอ่ะมันอยู่ในอาการของคนที่แบบ มันไม่ควรจะรักแต่เราก็ตัดใจไม่ได้อ่ะมันเป็นลักษณะแบบนั้นอ่ะอ่ะรักซ้อนรักสามเศร้าล่ะ รักซ้อนรักสามเศร้าเจ็บเพราะความรัก เจ็บเพราะเรารักเขาเจ็บเพราะสิ่งที่เราต้องทนแต่เราก็ออกไปจากตรงนี้ไม่ได้ใช่ เขาอาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ถึงความไม่ได้มองถึงความรักอย่างเดียวมองถึงการ support การช่วยเหลือเกื้อกูลการช่วยบางทีมันเป็นคู่ทางการค้าอย่างเงี้ยเป็นเจ้านายเราที่คอยหนุนหลังเราคอยเป็น backup ให้เราอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นรักสามเศร้ายังคาราคาซังไม่มีจุดหมายไปกลับเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มีเขาไม่ได้มันมีเหตุผลหลายๆอย่างที่เราไม่มีเขาไม่ได้อาจจะเป็นความรักที่จริงใจเรารักเขาเหลือเกินแต่ว่าเราเป็นเจ้าของเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ขอไพ่แนะนำเงินค่ะการเงินหนึ่งใบ การเงินโอ้คุณร่ำรวยอยู่แล้วค่ะ เนี่ยไพ่ของคนที่มีความร่ำรวยสุขสบายเอางี้ถ้าคุณบอกคุณไม่สบายคุณลองมองไปที่อื่นดูดิ มองไปคนรอบข้างที่เขาลำบากกว่าคุณนะคุณสบายกว่าเขาเยอะถ้าไพ่แบบเนี้ยไพ่ทำงานสบายไพ่ไม่ได้ต้องแบกต้องหามไพ่ของคุณนายคุณชายเลยไพ่ของคนมีทรัพย์ได้พี่น้องดีได้คู่ครองดีมีทรัพย์สินเป็นคนที่มีมรดกตกทอดประมาณนี้ งานล่ะ แนะนำงานหนึ่งใบการงานบางทีก็น้อยอกน้อยใจเนาะทำงานหนักทำงานเหนื่อยแทบตายเขาไม่เห็นคุณค่าหรือว่า คนอาจจะถูกใส่ร้ายถูกว่าร้ายถูกปองร้าย แบบว่าคนมานินทาว่าร้ายอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดปองร้ายที่จะมาทำร้ายคุณนะแต่เขาคิดไม่ดีกับคุณการงานยังต้องสู้ยังต้องดิ้นรนค่ะอ่ะความรักขอความรักใบหนึ่งความรักบางคนกำลังเดินออกไปจากความสัมพันธ์ที่เราไม่อยากอยู่ แต่เราต้องอยู่ เพราะว่ามันยังมีถึงจะอยากไปแค่ไหนคุณก็ยังรักเขาอยู่ดีตัดใจยากลำบากเหลือเกิน <laughs> อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ